ในสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับ เราพบเรื่องที่มีความสุขยินดี เพราะว่าเป็นวันปีใหม่ แล้วก็คนก็ได้พบกับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่น้องมารวมญาติกัน แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นข่าวที่หลังจากวันสงกรานต์ก็หลายคนหรือบางครอบครัวในเมืองไทยอาจจะมีความเศร้า เพราะว่าจะต้องเสียคนที่ตัวเองรักไป เราพบว่าสถิติในปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายน ปี สองห้าห้าสาม หรือเรียกว่าสงกรานต์อันตรายนะครับ มีคนเสียชีวิตถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับ แล้วก็บาดเจ็บถึง สามพันแปดร้อยสอง คน ถ้าเราจะเปรียบเทียบอัตรานี้กับเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราก็จะพบว่ามีการเสียชีวิตมากกว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึง เจ็ด เท่าตัว แล้วก็มีการประสบอุบัติเหตุที่น่ากลัวนะครับ ที่มากกว่าชายแดนภาคใต้ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด เท่า พูดง่ายๆก็คือในสัปดาห์หน้านะครับ บริเวณคูเมืองเชียงใหม่ของเราจะน่ากลัวกว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนั้นจึงเป็นเหตุการณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเมื่อเหตุการณ์แต่ละอย่างนั้นเราควรจะวางตัวอย่างไรนะครับ แต่ก็นั่นเองนะครับ ในเทศกาลสงกรานต์นั้นก็เป็น เป็นเทศกาลที่เราควรจะมีความสุขและก็มีความยินดีที่สุด เห็นไหมครับ เป็นเวลาปีใหม่ เป็นเวลาการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะครับ คำขวัญวันสงกรานต์ก็ได้บอกว่าสงกรานต์สมานสามัคคีสืบทอดประเพณีทุกชีวีปลอดภัย นะครับ คำขวัญนี้ก็อาจจะสรุปง่ายๆว่าขอให้ท่านได้รอดตายในวันสงกรานต์ <laughs> ทุกชีวีปลอดภัยนะฮะ ดังนั้นจะต้องระวังอย่างยิ่งนะครับ เราจึง ระวังรถที่จะมาชนเราหรือคนที่จะมาทำให้เราเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ แท้จริงแล้ว ความหมายหลักของประเพณีไทยหรือวันสงกรานต์นั้นก็ให้ความหมายอยู่ สี่ห้า ประการนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ควรทำ เช่นมีการรดน้ำดำหัวนะครับ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อการขอขมานะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าการไปรดน้ำดำหัวนั้น เราต้องไปหาผู้ใหญ่แล้วก็จับศีรษะของท่าน กดลงในขันน้ำ ไม่ใช่นะครับพี่น้อง การดำหัวเป็นภาษาไทยแปลว่าการรดน้ำ การเอาน้ำไปพรมในมือของท่าน แล้วก็เป็นการขอขมาในสิ่งที่เราได้ล่วงเกินท่านนะครับ เป็นเวลาที่ดีที่ลูกๆหลานๆนะครับ อย่างน้อยสักปีหนึ่งเราก็คงมีอะไรบ้าง อะไรบางอย่างที่ล่วงเกินพ่อแม่เราไปจริงไหมครับ ถ้า ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านอยู่ใกล้ๆ ลอง ลองบอกตอนนี้สิครับว่าขอโทษคุณแม่คุณพ่อที่ล่วงเกินหลายอย่างไป มีใกล้คุณแม่ไหมครับ <laughs> บางคนอาจจะมีนะครับ นั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือเป็นความเชื่อว่าเป็นเทศกาลที่เหมาะสมในการที่เราจะสะสมคุณงามความดีนะครับ ประการที่สามคือเป็นวันที่ครอบครัวนั้นจะได้มาอยู่ร่วมกันนะ จึงนิยมกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสได้เล่นน้ำบรรเทาเพื่อคลายร้อนเนื่องจากเมษาเป็นเดือนที่มีความร้อนนะครับ ดังนั้นวันนี้จะแบ่งปันพี่น้องสั้นๆในเรื่องของว่าแล้ววันสงกรานต์เราควรทำอะไรบ้างนะครับ จึงแบ่งปันพี่น้องใน ห้า สิ่งที่เราควรทำวันสงกรานต์ โดยจะใช้หลักพระคัมภีร์มาประกอบ แล้วก็เราจะ ใช้คำหนึ่งนะครับ คือคำว่า clean clean ก็คือแปลว่าทำให้สะอาดใช่ไหมครับ พี่น้องที่รับโน้ตไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นโน้ตของพี่น้องเก็บไว้ได้เลยฮะ เป็นโน้ตของสัปดาห์ต่อไปนะครับ สัปดาห์นี้เนื่องจากว่าเป็นอีกเป็นโน้ตอีกประมาณสองสัปดาห์ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านะครับ เป็นสัปดาห์สงกรานต์ เราจึงมีคำสอนพิเศษเกิดขึ้นนะครับ clean ด้วยกันนะฮะ ประการที่หนึ่งตัว C นะครับ หมายถึงว่า clean ก็คือชำระชีวา พี่น้องพูดด้วยกันครับ ชำระชีวา นะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรทำวันสงกรานต์ก็คือเราน่าจะชำระชีวิตเราทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ นะครับ เป็นเวลาที่ในการชำระชีวิตเราแต่ละวันนั้นก็จะเมื่อเราตื่นเช้าออกมาจากบ้าน เราก็จะเจอฝุ่นละอองนะครับ จะเจออากาศเสีย จะเจอโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะครับ ตอนเย็นมาเราก็จึงต้องอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับ เป็นชุดนอนแล้วก็นอนหลับไป ทุกวันเราก็เจอความสกปรก ดังนั้นในสังคมนี้ก็มีสิ่งที่ทำให้เรามีความขุ่นเคืองใจ ทำให้เรามีความ ไม่ค่อยสบายใจนะครับ มากมาย วันสงกรานต์จึงเป็นวันที่ดีที่เราน่าจะมาชำระชีวิตให้สะอาดผ่องแผ้วนะครับ ในพระคัมภีร์ได้เขียนคำว่าชำระหรือคำว่าสะอาดนั้นถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครั้ง นั่นก็คือกำลังบอกว่าพระเจ้าทรงพูดกับเราบ่อยมาก ว่าให้มีชีวิตสะอาดนะ <coughs> โทษนะครับ ให้ชำระชีวิตนะครับ ในสงกรานต์ภาคเหนือหรือสงกรานต์ล้านนานั้น หรือที่เรียกว่าประเพณีปีใหม่เมืองนั้น เป็นประเพณีที่มีความโดดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์นะครับ โดยเริ่มวันแรกก็คือวันที่ สิบสาม เรียกเรียกว่าวันสังขารล่อง นะครับ สังขารล่องก็คือเป็นวันที่มีความเชื่อว่าจะเป็นวันที่เราจะชำระบ้านช่องเราเพื่อให้สะอาดสะอ้าน เราจึงน่าจะชำระ ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ทางบ้านช่องเราห้องนอนเรานะครับ เอาผ้าห่มไปตาก ไม่ใช่ เอาฟูกไปตากนะครับ เอาผ้าห่มไปซักนะครับ เสื้อผ้าทุกอย่างเคลียร์ให้หมดทุกอย่างในบ้านเรา อะไรที่เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้เกินหกเดือน ก็เอาไปบริจาคใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเสื้อข้าวของอะไรที่ไม่ได้ใช้เกินหกเดือนเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าเราเก็บไว้เนี่ยมันก็จะกันไม่ให้สิ่งดีๆเข้ามา ใช่ไหมครับ เหมือนถังขยะใช่ไหมถ้าบ้านเราเป็นถังขยะ เราก็ทุกอย่างที่ดีมันก็กลายเป็นขยะไปหมด นั้นเราน่าจะเป็นวันที่เรากำจัดหลายอย่างออกไป หลายอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนก็ได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันชำระนะครับ นั่นเองในพระคัมภีร์อพยพได้บอกว่าพระเจ้าจึงรับสั่งกับโมเสสว่าไปบอกให้ประชาชนชำระตัวให้บริสุทธิ์ในวันนี้ และวันพรุ่งนี้ ให้เขาซักเสื้อผ้าเสียให้สะอาด นะครับ เราต้องจะต้องเริ่มมีการกระทำที่สะอาด และยิ่งเราทำการกระทำอย่างสะอาด ยิ่งเราทำถูกต้องมากเท่าไหร่ พระเจ้าจะทรงยิ่งตอบคำอธิษฐานเรามากเท่านั้น เหมือนคำพยานประสบการณ์ของน้องหญิงที่ได้ฉายใน PowerPoint เอ่อ ใน ในคลิปวิดีโอให้พี่น้องดูนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับน้องหญิงเนี่ยส่วนตัวเขาก็บอกว่าในสิ่งที่พระเจ้าทรงช่วยเขาเนี่ยเขาก็ตั้งใจอย่างมากในการทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ทำไม่ได้แต่ก็ขอพระเจ้าช่วย เมื่อทำสิ่งถูกต้องพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้นะเมื่อเราทำสิ่งถูกต้องพระเจ้าทรงให้พระพรไหมครับ
Amen.
ในพระคัมภีร์ก็บอกในสองซามูเอลว่าพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าตามความสะอาดแห่งมือของข้าพเจ้า เป็นไปได้ไหมครับหลายครั้งเราอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าไม่ได้ตอบเราเพราะว่ามือเรายังเปื้อนอยู่เรายังนินทาคนอื่นอยู่เป็นไปได้หรือเปล่าเรายังมีความโกรธแค้นอยู่นะครับเรายังมีความขุ่นเคืองใจกับบางคนหรือบางเวลาอยู่เรายังไม่พอใจภรรยาหรือสามีเราอยู่นะเราอยากจะเปลี่ยนสามีใหม่เราไม่พอใจสามีเก่านะอันนี้เรียกว่าไปถึงขั้นเรียกว่ามะเร็งขั้นสี่เลยนะฮะเพราะนั้นเราต้องอย่าให้มันเริ่มไปแต่ขั้นที่หนึ่งไหมครับถ้าวันนี้มีความขุ่นขุ่นเคืองใจกับลูกของเรากับพี่น้องเราให้เรารีบจัดการตั้งแต่เรียกว่าวัชพืชมันยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เราก็เคยเห็นต้นมายาราบยักษ์นะถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยถอนได้ยากมากจริงๆแต่ถ้ามันตัวเล็กๆเนี่ยนะครับสามารถดึงใช้นิ้วสองนิ้วดึงก็ได้แต่ถ้ามันใหญ่เต็มทุ่งพื้นที่ของเราหนึ่งไร่แล้วเนี่ยไม่สามารถเอามือดึงได้แล้วนะต้องจ้างรถแมคโครมาขุดเปลืองตังค์มากมายเลยเพราะนั้นเนี่ยเราต้องกำจัดบาปตั้งแต่มันยังตัวเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับวันสงกรานต์วันที่ดีที่เราจะตั้งใจวันที่สิบสามคือวันกำจัดบาปวันที่เราสารภาพความบาปวันที่เราจะเริ่มต้นชีวิตที่บริสุทธิ์เคยขี้เกียจเคยไม่วางแผนการเรียนนักเรียนดองหนังสือเอาไว้เป็นคู่กับผลไม้ดองที่เราซื้อมากินตอนอ่านหนังสือนะครับเหมือนกันหมดเลยเพราะนั้นเราจะไม่ดองหนังสือที่เราจะเรียนในเทอมต่อไปไหมครับคริสตจักรเราจึงบอกว่ามีคอนเซ็ปต์คืออ่านก่อน
Amen. Amen. Amen.
เรียนใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าเรียนแล้วค่อยอ่านเราอ่านหนังสือให้จบก่อนที่เราจะไปเรียนอ่านก่อนได้เปรียบเห็นไหมครับ
Amen.
นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกไว้วันสงกรานต์นั้นคนก็ปรารถนาเป็นวันใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่เริ่มต้นตื่นขึ้นออกกำลังกายมีใครบ้างหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้ตื่นวิ่งตอนเช้าหรือออกกำลังกายอย่างน้อยสักหนึ่งครั้งมีไหมครับในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีไหมครับเดินจากบ้านไปออฟฟิศไม่นับนะครับแบบวิ่งออกกำลังกายใช่ไหมยกมือสิครับ <laughs> ปีนี้จะเริ่มวิ่งโอเคไหมออกผู้วิ่งได้เหรอเด็กวิ่งที่ไหน
ค่ะมาวันเสาร์ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้โห
ทุกๆเสาร์ตอนเช้าอะค่ะ
ทุกๆเสาร์เลยเยี่ยมมากเลยนะใครไม่ค่อยวิ่งมานะใครไม่ได้ออกกำลังกายเลยในหนึ่งเดือนที่ผ่านมายกมือสิครับโอ้โหบางคนบอกว่ายกไม่ไหวมันไม่ได้ออกกำลังกายยกไม่ไหวเนี่ยอาการหนักกว่าเพื่อนเลยนะเพราะนั้นเราจะออกกำลังกายไหมครับวันในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับติดสนิทกับพระเจ้ามีชีวิตแช่มชื่นพระเจ้าทรงบอกพระเยซูทรงเป็นแหล่งชีวิตชีวิตนั้นก็เป็นความสว่างเมื่อเราใกล้พระเจ้าเราก็รับชีวิตรับความสดชื่นแจ่มใสอย่างแน่นอนนะครับเปรียบเสมือนน้ำตกถ้าเราไปน้ำตกเราก็ย่อมรับความชุ่มชื่นไหลมาคนก็เลยชอบไปเที่ยวทะเลชอบไปเที่ยวน้ำตกเพราะหวังว่าจะได้ความสดชื่นแท้จริงการเข้าหาพระเจ้ายิ่งกว่าไปน้ำตกอีกไหมครับเพราะน้ำตกสมัยนี้เข้าไปก็เป็นเหลือเหลือแค่อดีตน้ำตกนะดูเราเดาเอาว่าน้ำมันจะต้องไหลมาทางนี้แน่นอนแต่ตอนนี้มันน้ำไม่มีแล้วอย่างนี้เป็นต้นพระวิญญาณในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบเจ็ดบอกว่าพระวิญญาณของเจ้าสาวตรัสว่าและพระวิญญาณและเจ้าสาวตรัสว่าเชิญมาเถิด
ค่ะ
นะครับผู้ที่ได้ยิน นะครับ เชิญมาเถิดและผู้ใดกระหายให้เข้ามาผู้ใดมีใจปรารถนาให้ผู้นั้นเข้ามารับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย